สวัสดีครับพี่น้องครับสบายดีพี่น้องทุกท่านวันนี้โอ้โหบรรยากาศยามค่ำคืนเด้อพี่น้องเอ๋ยงามหลายงามหลาย โอ้โห งามหลายพี่น้องเอ๋ยนะฮะบรรยากาศยามค่ำคืนวันลอยกระทงนี่คือวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะวัดอรุณราชวรารามนะฮะ วัดแจ้งนะครับหรือว่าวัดมะกอกนอกนั่นเองพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ปาด ทองคำตัวนี้พี่น้องเอ๋ย
สำหรับผู้โดยสาร
ทองคำแท้ๆได้เนี่ย
กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้าน
สวยงามมีคุณค่า นี่คือความงามที่มรดกไทยนะฮะ มีไว้ให้บรรพชนรุ่นหลังเนาะพี่น้องเนาะ ปาดคน
Please mind the gap between the boat and the pier.
คนงามแห้งพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คือบรรยากาศวันลอยกระทงนะฮะ จะเห็นกระทงด้านล่างพี่น้องเอ๋ย กระทงก็จะลอยมาด้านล่างนะครับพี่น้องนะ วันนี้บาโบเองก็ได้มีโอกาสมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงนะฮะ สำหรับค่ำคืนวันลอยกระทงนะฮะงดงามหลาย โอ้ นี่คือวิวแม่น้ำเจ้าพระยาพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังบ่เคยมาหรือบ่เคยเห็นบาโบจะเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็น งดงามแห้งพี่น้องเอ๋ย วันเพ็ญเดือน 12 พี่น้องนะฮะน้ำนองเต็มตลิ่ง โอ้โหนักท่องเที่ยว สุดยอดไทยแลนด์เนี่ยฮะ แตกบ่แตกพี่น้องเบิ่งเอาเด้อนี่คือบรรยากาศวัดอรุณนะฮะ ช่วงเวลาเกือบๆจะ1 ทุ่มแล้ว โอ้โหนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยฮะ ต่างหลั่งไหลเพื่อจะมาชมความงามนะฮะ วัฒนธรรมของคนไทยนะครับนี่คือวัดอรุณ ดีใจแทนคนไทยเด้พี่น้องเอ๋ย ดีใจแห้ง นักท่องเที่ยวนะฮะ สุดยอดขนาดใดสุดยอดขนาดใด วันนี้บาวโบเองก็ที่ว่าได้มีโอกาสได้มาเก็บภาพบรรยากาศช่วงยามแลงๆนะฮะ ของค่ำคืนวันจันทร์นะฮะวันจันทร์ที่ 27 นะฮะ เดือนพฤศจิกายนปีพ.ศ. 2566 นั่นเอง เก็บภาพบรรยากาศยามค่ำคืน โอ้โหบาวโบจ้องตรงนี้ก็ที่ว่า อิ่มเนาะพี่น้องเนาะอิ่มเลยครับ รู้สึกถึงพลังงานและก็รู้สึกถึง คุณค่านะครับพี่น้องเนาะ อย่างมากมายมหาศาล ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เต็มโป๊ะเนาะพี่น้องบาโบเองบ่ฮู้ว่าเพิ่นก็ อนุญาตให้ คนที่ขึ้นโป๊ะได้จักคนเนาะ อยู่ในวัดอีกพี่น้องเอ๋ยนะเต็มเลย ค่ำคืนที่สวยงาม ค่ำคืนที่ผู้คนต่าง หลั่งไหลอยากมาเที่ยวมาสัมผัส ที่นี่ประเทศไทย โอ้คนมาแต่ใสเนี่ยพี่น้องเอ๋ยคือจังหลายหลวงแถเนาะหลายหลวงแถเนาะคุณน่ะหลั่งไหลกันออกมาอยู่ ฝั่งนอกก็มีพี่น้องเอ๋ยนะตรงเรือก็เต็ม บาโบเองอะที่ว่าล่องเรือมาจากฝั่งนู้นพี่น้องเอ๋ยนะท่าเรือท่าช้างอยู่ที่ตรง วัดพระแก้วหรือว่าบรมมหาราชวัง โอ้โห เรือจะบรรทุกได้ไหมเนี่ยทำไมเยอะจัง นี่คือความงามพี่น้องเอ๋ยนี่คือมรดกทางวัฒนธรรมไทยนี่คือวัดแจ้งนะฮะวัดมะกอกนอก วัดอรุณราชวรารามนะฮะ ว้าวงามหลายพี่น้องเอ๋ยนะ สำหรับค่ำคืนวันลอยกระทงคืนนี้นะขอให้ทุกท่านจงมีความสุขเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะในการลอยกระทงนะฮะขอขมาต่อพระแม่คงคา โอ้โหนักท่องเที่ยวก็ที่ว่าหลั่งไหลกันมาเรื่อยๆพี่น้องเอ๋ยนะ เรือเนี่ยบรรทุกอะไรจะคนเนาะบรรทุกอะไรจะคนเนาะ ส่วนตัวแล้วก็ที่ว่าดีใจหลายเนาะพี่น้องเนาะที่ได้มีโอกาสได้มาเห็นและก็สัมผัสกับบรรยากาศ แบบนี้พี่น้องเอ๋ยเนี่ยหาได้ยากเนาะพี่น้องเนาะที่จะ เดี๋ยวมายืนณจุดนี้เดี๋ยวมาเห็นบรรยากาศที่ตัวเอง เกิดมาก็บ่เคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ดังทองคำเลยพี่น้องเอ๋ยเนี่ย เงืดเด้พี่น้องเอ๋ยเงืดลายนะฮะเงืดความงามนะฮะคือ วีรบุรุษคนไทยเนาะพี่น้องเนาะหรือว่า พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่เพิ่นอนุรักษ์ไว้เนาะ ของแหนนะฮะ ทรัพย์สมบัตินะของ บ้านเมืองนะฮะ จนคงคู่ถึงลูกหลาน บนแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยฮะที่กั้นระหว่างฝั่งธนและฝั่งพระนครสองฝากฝั่ง โอ้งามหลายพี่น้องงามหลายไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อนะฮะค่ำคืนนี้นะฮะวัดอรุณราชวรารามนะฮะบาโบกที่ว่าจะเดินทางไปที่ ไอคอนสยามอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะเก็บบรรยากาศเนี่ยคืนวันลอยกระทงนะฮะฝากตอนทุกท่านที่เข้ามารับชม โอ้ งามหลายพี่น้องงามหลายงดงามแห้ งดงามอีหลีงดงามอหลอ ฝั่งด้านซ้ายมือก็จะเป็นนะฮะกองบัญชาการกองทัพเรือนะฮะ นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาที่เป็นสายเลือดใหญ่ ของคนไทยนะฮะ นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาที่มีความสำคัญต่อกรุงเทพมหานครเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ โอ้เลือกกันที่ว่า โยกไปโยกมาพี่น้องเอ๋ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นป้อมวิชัยประสิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะ คุ้มค่ากับการได้มาเห็นคุ้มค่ากับการได้มาสัมผัส นี่คือบรรยากาศที่ บาวโบเก็บมาฝากตอนทุกท่านเลยพี่น้องเด้อ ฝั่งนี้ก็จะเป็นความงามอีกหนึ่งฝากฝั่ง นักท่องเที่ยวที่ ต่าง ดีใจที่ได้เห็นได้สัมผัสกับบรรยากาศที่ตื่นตาตื่นใจ โอ้สบายดี สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวโบเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะมื้อนี้เก็บข่าวบรรยากาศมาฝากตอนทุกท่าน ท่านใดที่เข้ามารับชมเนาะพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจบ่าวโบนำแน่นะฮะ
ตามที่ดีนะคะ Power Market ค่ะ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวโบเด้อพี่น้องเด้อนะฮะสนับสนุนบ่าวโบโดยการมากดข้ามโฆษณาก็แล้วกันพี่น้องเอ๋ย สำหรับคลิปนี้บ่าวโบสีลาทุกท่านไปแล้วพี่น้องเอ๋ยสำบายดีโชคดีจงเป็นของท่านขอให้มีความสุขของค่ำคืนวันลอยกระทงเด้อพี่น้อง โอ้โห คนหน้าน้ำเจ้าพระยาที่งดงาม